สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog TV นะครับเช่นเดิมครับก็เหมือนเดิมกับโรสมบูรณ์หนักจังอ่ะ กระต่ายน้อยเนี่ยรับกระบี่ไปนะครับอยากจะหยิบขึ้นมาเชยชมดูให้ชัดแก่ตาปรากฏว่ามันเนี่ยกลับหนักโคตรหนักอึ้งแทบจะหลุดล่วงเนี่ยลงบนพื้นกระบี่เล่มนี้นับยาวนักแต่กลับหนักแสนกว่าช่างกระบี่หม่นแสงหากไม่เพ่งมองเนี่ยคิดว่าเป็นกระบี่ไม้ลวดลายด้านบน ละเอียดมีสิ่งมีชีวิต นะร่างมนุษย์รอบข้างเนี่ยเป็นจุดดำและมีลวดลายนะที่ค่อนข้างแบบว่าคลุมเครือไปด้วยหมอก ภาพเซียนเหินเวหาหากมองเช่นนี้มันเนี่ยธรรมดามากลวดลายเหล่านี้ หาได้มีความพิเศษแสดงให้เห็นแต่เมื่อกระต่ายน้อยนะขยับเบาๆกระบี่เล่มนี้ก็สว่างวับเจิดจ้าไปสุดหากเพ่งพินิจด้วยตาเนื้อจะรู้สึกเจ็บปวดเป็นระยะระยะประหนึ่งสิ่งมีชีวิตร่างมนุษย์นะบนกระบี่ฟื้นคืนชีพแสงสว่างโปรยปลายสว่างไสวอย่างยิ่ง กลายเป็นแสง รอยร่อง และนับลวดลายเนี่ยหมอกเรือนราง เหล่านั้นก็ขาวสะอาดดุจ พลังเซียนคล้ายว่ากำลังฟุ้งตลบพวกเขาอุทานอย่างตกใจสมก็เป็นกระบี่เซียนต้ารั่วในตำนานปรากฏการณ์นับหน้าตื่นเต้นเนี่ย หากปลุกเสกแล้วหล่อเลี้ยงมันต้องกลายเป็นวัตถุสูงส่งแต่แน่นอน แม้จะพูดต่อว่าเป็นตามธรรมชาติขุดออกมาจากเหมืองโบราณแต่ล่ำลือกันว่าอาจจะมีความลับอีกเรื่อง ชาววีเซิงพูดคนมากมายต่างก็ไม่เชื่อนะฟ้าดินจะให้กำเนิดกระบี่เช่นนี้ได้อย่างไรมันเชื่อถือไม่ได้ พวกเขาเนี่ยเวียนกัน ถือกระบี่ต่างก็รักกระบี่เล่มนี้จนวางไม่ลงหากปลูกเสกมันให้ดีวันหน้ามันจะต้องเจอจรัสในสวรรค์กลายเป็นอาวุธสูงส่งแน่นอน เจ้าพบเจออะไรกันแน่ชิงยี่ถามนั่นสิเจ้าเห็นต้นตอเหตุไม่คาดฝันแต่ยังรอดมาได้กระต่ายน้อยพึมพำ วาจาของเด็ก ข้าจะไม่ถือสาปล่อยให้ลอยไปกับสายลมซื้อหาวเคาะหัวนางไปทีหนึ่งเขาบอกเล่าเรื่องเรือโบราณสีดำลำนั้นเอ่ยถึงเหตุไม่คาดฝันภายในทำให้ทุกคนตกตะลึงงัน หม้อหินที่เต็มไปด้วยกระโหลกเปื้อเลือดผนึก ความอับมงคลหันใต้เหวลึก แม้พวกเขานั้นจะไม่ประสบพบเจอด้วยตนเองแต่เมื่อได้ยินซื้อหาวได้เอ่ยถึงคร่าวๆก็รู้สึกอกสั่นขวัญแขวนเกิดเรื่องราวมากมายในช่วงเวลานี้แม้แต่หินตีเทพเจ้าก็รู้สึกเย็นละเยือกเรือโบราณลำนั้นน่ากลัวและลึกลับเนี่ยเช่นนี้ดำรงอยู่มานานแสนนาน รอดกลับมาได้เนี่ย นั่นนะไม่ง่ายเลย พวกเขานะหารือกันพูดคุยนะประเด็นนี้เนี่ยไม่จบไม่สิ้น แต่ไม่ว่าจะคาดเดาและวิเคราะห์อย่างไร ก็ไม่รู้ว่าเหตุใดเนี่ยไม่คาดฝันนะทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปได้กันแน่นะ ข้าเนี่ยเดาว่าตอนนี้เหตุไม่คาดฝันกับเรื่องอัปมงคลทำอะไรบุคคลแข็งแกร่งที่สุดไม่ได้แล้วเพราะมันถูกผนึกไว้แล้วชิงยีพูด นางคาดเดาว่านะราชัน สงคราราชันคนนั้นเนี่ยกลับมาจากชายแดนลกล้าง อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในยุคใกล้ๆไล่ตามร่องรอยของมันมาตลอดเพื่อจองจำแน่นอนว่ามันเป็นเพียงการคาดเดาของนางเพียงผู้เดียวยืนยันไม่ได้ว่าเป็นความจริงหรือเท็จ ชายแดนลุกล้างที่ว่าอยู่ที่ใดกันแน่มันเป็นอย่างไรกันแน่กระต่ายน้อยพึมพำเต็มไปด้วยความสงสัยในสถานที่โบราณแห่งนั้น มีความเป็นไปสูงมากว่าอยู่ในเขตปลอดมนุษย์สัญญาพันธ นะสัญญาพันธมิตรเนี่ยบรรพการที่ว่าคงกำหนดข้างในชาววีเซิงพูดเพียงแต่ว่าเขาไม่เข้าใจว่าชายแดนลุกร้างตัดขาดจากโลกได้อย่างไรหรือว่ามันอยู่ในโลกอีกใบไม่เป็นส่วนหนึ่งของสวรรค์ซื้อหาวถอนหายใจเขารู้ว่าชายแดนลุกล้างนั้นทุกข์ยากวันนี้เนี่ยคงอันตรายยิ่งขึ้นเขาเห็นหนึ่งใน7ราชันล้มโรงผ่านแทนบูชานั้นตายจากการลบตอนนี้มีอีกคนทะลวงชายแดนลกล้างคืนกลับสู่สวรรค์สิ้นชีพเพราะผนึกเหวลึก5คนที่เหลือยังมีชีวิตอยู่ซื้อหาคู่เสียงเบารู้สึกถึงอันตรายมากยิ่งขึ้นการเวลายาวนานผ่านไปราชันที่เหลือไม่แน่อาจจะโรยลาแล้วหากเป็นเช่นนั้นผลลัพธ์จะเลวร้ายจนไม่กล้าคิด หากชายแดนลุกล้างถูกลุกลานมรสุมต้องม้วนตัวไปทั่วสวรรค์เมื่อถึงเวลานั้นมันจะเป็นหายนะครั้งใหญ่ครับฟ้าไฟสงครามลุกลามไปทั่วเกิดศึกไม่จบไม่สิ้นเขา มีความรู้สึกอย่างหนึ่งความวินาศสันตโรจะจวนจะมาเยือนแล้ว ยุคนี้ต้องกรหนโอรมานอย่างยิ่งเป็นแน่ ชิงยี่ถอนหายใจนางรู้ว่า สถานการณ์นะตึงเครียดไปสุดสงครามในภายภาคหน้าอาจโหดร้ายทารุณเหนือจินตนาการทำเมคาเพลิงสำนักปีศาจมังกรซื้อหาวเนี่ยขบกามไฟโทสะนะครับนะสุมสวงใหญ่พวกเขาเนี่ยต้องปกปิดความจริงจัดการทายาทวีรชนชายแดนลุกล้างด้วย นี่เป็นการต่อสู้ภายในกำลังทำลายพลังของสวรรค์พวกเขามีจุดประสงค์อะไรไม่กลัวว่ายามไฟสงครามลุกลามแม้แต่ตนก็ นับแม้แต่ตนก็ตัวเนี่ยไม่รอดเลยทุกสิ่งที่ว่าเขาทำไม่มีผลต่อ สวรรค์แต่อย่างใดมันกำลังสั่นคลอนรากฐานสถานการณ์ซับซ้อนอย่างมากข้าเคยได้ยินตาเฒ่าพึมพำมันเกี่ยวข้องกับอมตะจักรพรรดิแม้กระทั่งเซียนหลายฝ่ายเป็นปฏิปักษ์กันชาววีเซิงพูด ตาเฒ่าที่เขาว่าเป็นอาจารย์ลึกลับของเขาเจ้าพูดให้ละเอียดได้ไหมซื้อหาพูดเขาอยากรู้มูลเหตุอย่างแรงกล้า จอมอ้วนสายหน้าเขาเพียงแค่ได้ยินอาจารย์ของเขาพึมพำยามมึนเมาเท่านั้นต่อให้ซักไซ้อย่างไรตาเฒ่านี่ก็ไม่ยอมพูดรายละเอียดเป็นอย่างไรเขาก็ไม่ทราบ กล่าวคือซับซ้อนยิ่งนักเมื่อถึงเวลาชายแดนลกล้างพินาศจริงสิ่งที่เกี่ยวพันอาจจะไม่ใช่ แค่เรื่องของแผ่นดินนี้แล้วมาส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเหนือจินตนาการ และเป็นเพราะเหตุนี้ตอนนี้จึงคาดเดาไม่ได้เต็มไปด้วยปริศนาเพราะเหตุผลบางอย่างเผ่าพันธุ์เดียวกันอาจเข่นฆ่ากันเพราะสิ่งมีชีวิตที่ยืนอยู่บนเบื้องหลังนั้นแตกต่างกันอยู่คนละกลุ่มพันธมิตร ใหญ่ข้ารู้สึกปวดเสียนเวียนก้าวซับซ้อนยิ่งหนักกระต่ายน้อยมึนงง ปวดขมับของตนอย่างสับสนมึนงง วันหน้ามีเพียงผู้กล้าจึงจะปกปัก คุ้มครองที่นี่ได้จึงจะสะเทือนหนึ่งดินแดนได้ไฟสงครามลุกรามศึกสถานฟ้าโลกนี้ไม่มีทางสงบสุขแล้วชาววีเซิงพูดสามารถจินตนาการได้ว่าเมื่อถึงตอนนั้นระเบียบกฎเกณฑ์บรรทัดฐานต่างๆนานาจะถูก ล้มล้างนะครับอาจจะก่อให้เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายที่โหดร้ายที่สุดมันอาจจะเป็นสงครามที่ดำเนินมาตั้งแต่ยุคเซียนโบราณ ยุคนี้จะดูเดือดยิ่งกว่าไม่รู้ว่านะจะสิ้นสุดลงในพื้นแผ่นดินนี้หรือไม่หินตีเทพเจ้ากล่าวพวกเขามีความรู้สึกบางอย่างบางทีอาจจะส่งผลกระทบเป็นมุมกว้างใหญ่ยิ่งกว่านั้นไม่ใช่เพียง 3,000 แคว้น หากมีสงครามขั้นนั้นจริงสิ่งมีชีวิต 3,000 แคว้นไม่มีทางรู้เพียงแต่ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสเข้าร่วมหรือไม่ชาววี่เซิงเนี่ยพูด ข้าจะไปซื้อหาพูดชาววี่เซิงมองเขาแล้วพูดว่า ได้ยินด้าผู้พิทักษ์เนี่ยของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าตาแก่นั่นเคยคิดจะทำนายทุกสิ่งเกี่ยวกับเจ้าปรากฏว่าบทสรุปทำให้เขากากเลือดเจ้าไม่ใช่ส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นี้ เจ้ารู้เรื่องของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าได้อย่างไรซื้อหาแปลกใจอาจารย์ข้าบอกจอมอ้วนตอบตาแก่คนนั้นยังไม่หยุดคิดเรื่องของข้าร้อยข้าออกจากที่นี่ข้าจะปิดล้อมนอกเมืองแห่งสวรรค์สังหารพวกเขาให้ร้อง คำควรซื้อหาพูด เขารู้สึกรังเกียจความเนรคุณของเผ่าพันธุ์เทพเจ้าอย่างที่สุด ไม่ใช่หน้าประวัติศาสตร์นี้อย่าบอกนะว่าเจ้าจะไปจากสวรรค์หลุดพ้นไปเข้าร่วมสงครามนั้นกระต่ายน้อยพูดไม่ได้หมายความเช่นนั้นแม้แต่อาจารย์ข้าก็ไม่เข้าใจชาววี่เซิงสายหน้าทำนายเนี่ยบ้าบออะไรอนาคตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนผู้ใดจะยืนหยัดได้ทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงซื้อหาวสายหน้า อาจารย์เจ้าพูดอะไรชิงยี่ถามอนาคตอำมหิตเหลือเกินหนึ่งคนที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของอดีตและไม่ใช่ส่วนหนึ่งของปัจจุบันมายัง 3,000 แคว้นมาช่วย เหลือกับคนตะกะ จอมอ้วนกล่าว ข้ากินเก่งยิ่งนักจะมาช่วยข้าอย่างนั้นหรือแต่เมื่อคู่เจ้าพูดว่าข้าไม่ใช่ส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์มันขัดแย้งกันซื้อหาพูด อย่างหน้าไม่อายเนี่ยยกตัวเองให้เป็นคนไร้พ่าย นั่นเป็นคนที่ต้องทุ่มเทมหาศาลกว่าจะส่งมาได้เพียงแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือใครกันแน่ ชาววีเซิงพูดอย่าบอกนะว่าอาจารย์เจ้าบอกหรือ กระต่ายน้อยป่าตามองเขาอย่างเย้ยหยันอาจารย์เจ้าเป็นคนรวงโรคหรือสติวิปลาสคิดเพ้อเจ้อทุกเมื่อเชื่อวันพูดจาทรงเดชกระมังหินตีเทพเจ้าพูด เจ้ารู้ได้อย่างไรหลายปีมานี้อาจารย์ข้าบ้าขึ้นทุกวันทำข้าตกใจจนไม่กล้าอยู่ร่วมกับเขามีครั้งหนึ่งที่เกิดจะฝังข้าบอกข้าว่านั่นเป็นชะตาและเส้นทางของข้าจอมอ้วนกัดกุ้ม พวกเขาเนี่ยฟังได้ตาดึงพึงเพลิดนี่เป็นอาจารย์ที่ชั่วร้ายปานใดทำให้คำพูดนะของตาแก่นั่นเนี่ยไม่น่าเชื่อถือยิ่งขึ้นคิดว่าสติคงฟั่นเฟืองแล้วจริงๆสิ่งที่น่าโมโหที่สุดคือเขาพูดว่าข้าไม่ฝัง ข้าไม่ฝังข้าสักวันก็จะมีคนที่กินเก่งมาฝังข้าตายจากชั่วนิรันดร์ทำให้คนผู้นั้นเสียใจเปล่าๆจอมอ้วนโมโหเดือดดาล พวกเขาเนี่ยหมดคำพูดรู้สึกสลดใจแทนจอมอ้วนที่มีอาจารย์เช่นนี้หากไม่ระวังถูกฝังกบจริงแล้วก็คงเคราะห์ร้ายเหลือเกินหมายความว่าจุดจบเจ้าอนาถหนักให้ข้าช่วยฝังเจ้าตอนนี้เลยไหมกระต่ายน้อยคิดหลาย ถลึงตาแดงดุจทับทิมแล้วพูดพางหัวเราะ อันที่จริง พูดผิดแล้วล่ะอาจารย์บอกข้าว่ามีบุญวาสนาเมื่อตื่นขึ้นมาจะปีนขึ้นมาจากใต้พิภพข้าจะอายุยืนยาวได้เห็นแสงตะวันอีกครั้งจอมอ้วนก็ยิ้มยองสำหรับคำพูดที่ นับเลื่อนลอยชนิดพวกเขาเนี่ยค้านจะโต้เถียงข้าใช้เวลาจำศีลไปนานเท่าไหร่ซื้อหาวถามเขา ลืมเลือนทุกสิ่งยามบำเพ็ญเพียร ไม่รู้สึกแม้แต่นิดเดียวว่าเวลาร่วงเลยครึ่งปีชิงยี่บอกเวลาแม่นยำแก่เขา สั้นแค่นี้เองเลยข้าคิดว่ามากกว่า2 ปีสิอีกซื้อหาแปลกใจนะครับนะคิดไม่ถึงเลยว่าเวลาจะไป ยาวนานเนี่ยเช่นนี้ ตอนนี้เขาบำเพ็ญเพียรครั้งแรกใช้เวลา1 ปีครึ่ง ครั้งที่2ใช้เวลาครึ่งปีเข้าสู่เซียนโบราณ2 ปี แล้วตอนนี้เขาเนี่ยอายุเกือบนะต้องบอกอายุนะ19 ปีอีกเพียงนิดเดียวก็จะครบ20 ปีแล้วพวกเราอยากได้วิธีการยกระดับเช่นกันกระต่ายน้อย กำมือแน่น เรียกขวัญกำลังใจเนี่ยให้ตนเองเพียงแต่มันรู้ดีว่าการก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นยากเย็นเหลือเกินสำหรับอัจฉริยะทั้งหลายแทบจะเป็นไปไม่ได้ทว่าครึ่งปีมานี้เนี่ยพวกเขาจะเก็บเกี่ยวมหาศาลได้ศึกษาตำรากระดูกที่ซือหาวได้มาจากผู้สืบทอดตำหนักเซียนล้วนเป็นประสบการณ์ของบรรพชนการบำเพ็ญเพียรจึงเพิ่มพูนอย่างมั่นคงเจ้าคิดจะทำอะไรชิงยี่ถามซือหาว ข้าอยากบำเพ็ญเพียรให้ได้พลังเซียน เช่นนับเส้นที่สองซือหาวพูดพวกเขาชะงักทันใดเจ้านี่เพิ่งก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นก็คิดจะเหนือธรรมชาติแล้วทำให้พวกเขาไม่รู้จะพูดอะไรดี เจ้ารู้เส้นทางของตนเองไหมชาววิเซิงถามต้องรู้ว่าซือหาวครึ่งก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นสำเร็จหรือจะก้าวออกไปอีกเส้นทางหนึ่งรีบร้อนเช่นนี้ทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่รากฐานอาจไม่มั่นคงเกิดปัญหาน่ากลัว ข้ารู้จักเส้นทางของตัวเองดี มากเตรียมพร้อมในเนิ่นนานแล้วซือหาวพยักหน้าข้าคิดว่าเจ้าอย่ารีบร้อนไปทำลายรากฐานให้มั่นคงทำให้รากฐานให้มั่นคงก่อน เถิดออกไปเตะๆสักหน่อยดีกว่าชิงยี่พูดด้วยเกรงว่าเขาจะจมจ่อมากไปก็ดีซื้อหาพยักหน้าหลังเข้าสู่เซียนโบราณมีคนคิดจะกำจัดเขาตลอดเวลาสู้ออกไปจัดการศัตรูดีกว่าอ๋อข้าพาพวกเจ้าไปที่ที่หนึ่ง ยามเซียนโบราณเปิดในแต่ละยุคสมัย ผู้สูงส่งแต่กำเนิดที่แข็งแกร่งที่สุดรวมถึงคนวิปริตโบราณจะกูกันไปที่นั่นเพื่อแสวงโชค ชาววีเซิงพูดยังมีที่แบบนั้นอยู่ด้วยหรือทุกคนล้วนตกใจกันมาก อาจารย์เนี่ยของข้าพูดไว้ว่า นะครับพูดกันว่าหนิงชวนเคยได้กระดูกมือ ที่ยังเนี่ยมีชีวิตอยู่จากที่นั่นและราชา10 สมัยก็เคยได้ต้นไม้วิถีเซียนจากที่นั่นด้วยอะไรนะ เมื่อเขาได้ยินนับก็ตะลึงพึงเพลิด ที่มันเนี่ยนะครับนี่มันสถานที่อะไรการซื้อหาตกใจยิ่งนัก เขาทราบเรื่องราวนะมากมายมาจากธิดามังกรแล้วว่าราชา10 สมัยอาศัยต้นไม้ต้นนี้ก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นไร้พ่ายในปัตตภี ได้สิ่งนี้มาจาก สักแห่งในเซียนโบราณยิ่งไปกว่านั้นนะครับแม้ แต่วัตถุเนี่ยบรรลุธรรมนะของหนิงชวนก็ได้มาจาก ที่นั่น มันช่างเนี่ยพิลึกเสียจริง ไปต้องไปนะสำรวจสักหน่อยข้าคาดหวังเนี่ยนักคนอื่นยังไม่เอ่ยปากขินตีเทพเจ้าก็นั่งไม่ติดก่อนใครแล้ว ข้าหิวแล้วอยากหาอะไรกินก่อนเสือหาวคูดพางรูปท้องทุกคนกอกตาทันที เมื่อมาถึงขั้นบำเพ็ญเยี่ยงเขาการกิน นะการกินเนี่ยแสงตะวันกินพลังปานหาใช่ปัญหาขอเพียง สูตรพลังปานฟ้าดินคำหนึ่งก็เพียงพอแล้วไม่รู้ซึ่งขิวก็หายไปอย่างใดเจ้าคงไม่ได้เป็นเจ้าคนตะกาที่ตาแก่สติวิปลาสคนนั้นพูดหลอกใช่ไหม กระต่ายน้อยพูดพางนะต้องบอกว่า พางเนี่ยกวาง กวาดตามอง คนอื่นก็ทำหน้าพิลึกชอบกลต่างก็คิดว่าสมเหตุสมผลเขาเป็นแค่ตาแก่สติฟั่นเฟืองคำพูดของพวกเขา คำพูดของพวกเจ้าเนี่ยเชื่อ ต้องบอกคำพูดของเขาเนี่ยพวกเจ้าเชื่อหรือ เขาคิดจะฝังลูกศิษย์ตัวเองด้วยซ้ำต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆอย่าไปสนใจซื้อหาพูดจากนั้นเขาก็เบปากแล้วพูดว่าหากข้าเป็นคนคนนั้นข้าจะกวาดล้างทั่วสารทิศกำราบศัตรูทั่วหน้าไม่ทิ้งปัญหาไว้แน่ หากเจ้าไม่ใช่คนในประวัติศาสตร์นี้บางทีอาจจะมีสาเหตุอื่นจอมอ้วนพึมพำเจ้าอ้วน เจ้าถูกอาจารย์เจ้าร้างสมองสติฟั่นเฟืองไปแล้วหรือพูดภาพอะไรของเจ้าซื้อหาพูดข้าไม่ได้พูดเสียหน่อยว่าคนที่ตามหาเนี่ยต้องเป็นเจ้าชาววี่เซิงกระซิบ หิวเหลือเกินซื้อหากุมท้องมาร้องครัวคากในไม่หยุดจึงเดินนำไปก่อนด้วยท่วงท่าของมือดีที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นแล้ว ชาววี่เซิงสายหน้าเป็นพลวันเขาคิดว่า ตนถูกอาจารย์สติวิปลาสคนนั้นทรมานทรกรรมมากพอแล้วและเสียสติเช่นกันแล้วมีเช่นนั้นเนี่ยยายต้องเปรียบเทียบทุกครั้งที่เห็นคนคนนี้เรา โรคภายนอกนักพจน์ทั้งหลายรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยสงบสุขเหลือเกิน ครึ่งปีมานี้ไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในเซียนโบราณ พวกคนนะครับที่จับตาดูซือหาวอยากรู้ว่าความเป็นไปของเขาต่างก็อับจนหนทางเพราะบริเวณเส้นทาง 3,000 ทางเรือนรางไม่เห็นว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง เพียงแต่ไม่นานก่อนหน้านี้ยามที่คนสลักชื่อเขาเคยเห็นว่าเกิดคลื่นรุนแรงปรากฏน่ากลัวในอย่างยิ่ง จากนั้นก็ไม่เห็นอะไรอีกเลยอย่าบอกนะว่าเขาก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นสำเร็จแล้วมีเทพสวรรค์ขึ้นหำในความเป็นจริงแล้วไม่ว่าซือหาวจะจำศีลหรือไม่พวกเขาก็อยากจะมองเห็น ว่าถึงขั้นนี้พลังฟ้าจะบดบังทำให้มองไม่เห็นกระทั่งซือหาวทำให้พลังเสียแทรกซึมลงไปในเลือดเนื้อไม่ให้มันเนี่ยโผล่ออกมาโดยสิ้นเชิงเก็บพลังทั้งหมดพวกเขาจึงมองเห็นอีกครั้ง แม้ครึ่งปีผ่านไปแล้วยามคนของตำหนักเซียนนับเห็นเขาก็ยังขบเคี้ยวเคี้ยวฟันโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอยากจะพุ่งเข้าไปสังหารเขาในเซียนโบราณแก้แค้นให้รู้แล้วรู้รอดจากนั้นอีกสำนักหนึ่งก็นั่งไม่ติดแล้วเพราะยามนั้น นะยามนั้นเนี่ยเจ้านั่นเดินออกจากเส้นทางหินปากของเขาขยุบขยิบชังหน้าชังเหลือเกิน หากคนของสำนักมังกรปีศาจทำเมคาเพลิงข้ามาแล้วพวกเจ้าอยู่ที่ใดข้าหิวเหลือเกินท่าทางเขาโอหัง ประหนึ่งราชันปีศาจปรากฏกายจะร่าเหยื่อเพื่อกินให้อิ่มท้องต้องรู้ว่าสำนักทั้งหลายที่ถูกเขาขานชื่อล้วนมีพานุภาพสะเทือนสวรรค์ลูกศิษย์ของพวกเขาล้วนเป็นอัจฉริยะแห่งสวรรค์กลับถูกเจ้านั้นมองเป็นอาหารแน่นอนว่าทุกคนล้วนรู้ดีว่าเขาไม่ได้พูดเล่นโดยเฉพาะคนของสำนักมังกรปีศาจที่เครียดแค้นเนี่ยชิงชังนะครับ ผู้สูงส่งแต่กำเนิดของพวกเขาเจียวตัวหนึ่ง เป็นสิ่งมีชีวิตตัวแรกที่ถูกซือหาวกินในเซียนโบราณเมื่อเข้าสู่โลกผ้าพายแล้วซือหาวก็ สืบเสาะสอบถามไม่หยุดหย่อนสิ่งมีชีวิตที่เป็นปฏิปักษ์กับเขาอยู่แห่งหนใดเจ้ามีธุระอะไรกับพวกเขามีคนสงสัยแน่นอนข้าหิวจะตายแล้วซือหาวพูด หลายคนมึงงงไม่เข้าใจแต่ก็มีคนยอมชี้ทางบอกเขาว่าสิ่งมีชีวิตของสวนทานตะวันปีศาจอยู่ในโบราณสถานแห่งหนึ่งข้างหน้าทั้งกระทั่งพวกซือหาวจากไปก็มีคนกระซิบกระซาบวิจารณ์กันขึ้นมา คนคนนั้นน่าคุ้นตานักหรือจะเป็นห่วงในตำนานสวรรค์เหมือนจะใช่จริงด้วยไม่ต่างจากคำร่ำลือและข้าเคยเห็นรูปร่างของเขาครั้งหนึ่ง หลายคนอดอุทานเสียงหลงทันใดนั้นคนไม่น้อยก็เสียวสันหลังวับราชันปีศาจท่านนี้ บอกว่าหิวแล้วและกำลังตามหาสิ่งมีชีวิตของสำนักใหญ่เหล่านั้นไม่ต้องคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น เคยกินผู้สูงส่งแต่กำเนิด 7-8 ชีวิตในวันเดียวซ้ำยังเคยกินพญานกปีกทองอบราชันปีศาจที่อำมหิตเช่นนี้ เคยทำให้แตกตื่นอย่างมากเมื่อครึ่งปีก่อน ต่อมาเนี่ยไม่นาน นะโบราณสถานแสงสว่างพวยพุ่ง เสียงตะโกน บรรนามนับดังเนี่ยไม่สิ้นสุดสวนทานตะวัน พวกเจ้าเนี่ยเคยคิดจะสังหารข้าตั้งแต่ข้าอยู่บนโลกมนุษย์มาถึงสวรรค์ ทานตะวันแก่ต้นนั้นยังวิ่งโร่เนี่ยไปหาข้าถึงเผ่าพันธุ์เทพเจ้าตอนนี้ข้ามาคิดดอกเบี้ยซื้อหาพูด เขาไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพียงแต่เด็ด เมล็ดทานตะวันสีดำถุงใหญ่มันดำดุจหยกแวว วับโป่งแสงเดินเตะพางกินไม่หยุด ข้าชื่นชอบนักนี่มันอาหารเจ กระต่ายน้อยกระโดดไปไล่ตาม ไปเอ่ยขอเขาแทะเมล็ดทานตะวันอย่างสบายใจเฉิบ กลางโบราณสถานผู้กล้าหลายคนของสวนทานตะวันปีศาจโมโหจนแทบจะหมดสติอนาถเหลือเกิน เมล็ดพันธุ์ของตนเองกลับถูกคนกินเหมือนเมล็ดทานตะวันทั่วไป นักพจน์นอกเขตปลอดคนตะลึงงานอยากหัวเราะแต่กลับรู้สึกว่าไม่เหมาะสมสุดท้ายจิตใจหนักอึ้ง พอมีลูกศิษย์อยู่ในเซียนโบราณเช่นกันราชันปีศาจคนนี้แข็งแกร่งเหลือเกินเมื่อคู่กำลังกวาดล้างจัดการทุกอย่างภายในชั่วอึดใจ เจ้านะครับแห่งทานเจ้าแห่งสวนทานตะวันปีศาจสีหน้าไม่สู้ดีสวนทานตะวันที่เขาสร้างเป็นแดนสุขาวดีในการเพาะปลูกพานุภาพสะเทือนปฐพีชายหนุ่มคนนี้บังอาจนัก แม้เมล็ดทานตะวันจะหอมหวนแต่ไม่คายหิวข้าอยากกินเนื้ออยากกินปีกพญานก อยากกินเจียวเสียบไม้ซื้อหาบวนอุบอิบเขาตั้งใจตามหาเช่นนี้จะไม่พบร่องรอยของศัตรูได้อย่างไรไม่นานเขาก็พบคนบางส่วนของถ้ำเมคาเพลิงถ้ำเมคาเพลิงเป็นถ้ำโบราณที่สืบทอดมาจากเซียนแท้จริงเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่งสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นาล้วนยิ่งใหญ่หลายคนที่สือหาพบเจอล้วนไม่ใช่มนุษย์ มีวิหกเพลิงสุนัขเปลวไฟและมีกิเรนไฟทองคำตัวหนึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ล้วนแข็งแกร่งแม่ซื้อหาวก็หันหลังจากไปพร้อมกับความชิงชังและหวาดกลัวหาดีเหลือเกินมิฉะนั้นข้าต้องหิวตายเป็นแน่ ศึกนี้ไม่เหลือความหวังอะไรไม่นานควันไฟก็ลอยขึ้นซื้อหาวตั้งหม้อต้มสุนัขเทพเจ้าย่างกิเรนไฟทองคำไม่นานกลิ่นหอมก็ลอยคาฟุ้งเนื้อถูกย่างจนเหลืองอารามซื้อหาวชักชวนให้ทุกคนร่วมเดินกินสำราญใจโรคภายนอกคนของท่าเมคาเพลิงแทบจะหมดสติทายาเลือดบาปคนนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ของพวกเขาต่อมาซือหาวก็เดินทางมุ่งหน้าไปยังดินแดนโบราณเพียงลำพัง ชัดเจนว่าตลอดทางวันนี้ไม่มีทาง สงบสุขแน่นอนซือหาวเป็นฝ่ายโจมกำราบศัตรูทั้งหลายล้วนเป็นลูกศิษย์ของสำนักที่เป็นปฏิปักษ์กับเขาทั้งสิ้น ฝีมือหังกาที่ทำร้ายทุกอย่าง ง่ายดายกวาดล้างให้ถึงที่สุดทำให้นักพจน์นับข้างนอกเนี่ยต่างก็ตะลึงงันพวกเขาสงสัยยิ่งนักว่าเจ้านี่กวาด ก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นแล้วจริงหรือไม่แกะจู่ๆเสือหาวก็ได้ยิน เสียงนับร้าวดังกังวานมาจากนภาเขาสะดุ้งโหยงอย่างก้าวเดินเนี่ยระนำดักแด้สีทองออกมา เขาแบมืออีกครั้ง วางมันไว้บนฝ่ามือผีเสื้อจ่าพัดเคลื่อนไหวแล้วในสุดหลังหลับไหลมาเป็นเวลาเนิ่นนานดักแด้สีทองกำลังปีแตกจากนั้นก็ระเบิดดังปังผีเสื้อสีทองยาวหนึ่งขุนผ้าพายอย่างยิ่งกำลัง นับโบยบินกลางอากาศพร้อมกับแสงสว่าง มันกลายเป็นผีเสื้อแล้วตอนนี้ มีปีกงอกออกมาแล้วอย่างแท้จริงกลายเป็นผีเสื้อสมชื่อ ได้เป็นนับหาได้เป็นเพียงหนอน สีทองเช่นที่ผ่านมาปีก มีปีกพลังวิเศษโปร่งแสงดียิ่งแล้วซื้อหาหัวเราะผีเสื้อจะพัดบินรอบ เขาทวงท่าในงดงามประหนึ่งผู้จิ๋วกำลังโบยบินด้วยความปลื้มปิติชาววีเซิงกับชิงยี่ตกตะลึงเพราะพวกเขารู้ความเป็นมาของแมลงเทพเจ้าตัวนี้ต้องกลายเป็นจักรพรรดิแมลงในวันหน้าเป็นแน่หิว ผีเสื้อจ่าพัดส่งกระแสจิตบอกว่าหิวตั้งแต่คำแรกทำให้พวกเขาหมดคำพูดเหมาะสมกับซื้อหาวจริงๆ ซื้อหาวระเบิดเสียงหัวเราะนำผลกึ่งเทพออกมาระยัดใส่ปากมัน ตอนนี้ยาข้อจาวาและผลกึ่งเทพเหลือไม่มากแล้วแต่ทำให้ผีเสื้อจ่าพัดอิ่มท้องได้แน่ผีเสื้อจ่าพัดตัวนี้งดงามนะหากมองอยู่เนี่ยบน สีนะเขาเรียกว่าบนผมเนี่ยสีเงินของข้าคงดียิ่งนักเป็นเครื่องประดับตามธรรมชาติกระต่ายน้อยกระพริบตาปีปีพางพูดเช่นนี้ซื้อหาได้ฟังก็รีบนำผีเสื้อจ่าพัด นับลงมาจากเส้นผมวางมันลงบนไหล่ พวกเขาเนี่ยต่างก็หัวเราะร่วนดินแดนโบราณอยู่ที่ใดไกลมากไหมซื้อหาวถาม ประเดี๋ยวข้าจะดับอาวุธออกมาบดบังพลังฟ้าที่แห่งนี้จะให้ผู้อื่นรู้ไม่ได้ ชาววีเซิงพูดเขาย่อมกลัวว่าคนภายนอกจะสังเกต การผ่านกีบดอกไม้เสียรู้จักที่แห่งนั้นด้วยเช่นนี้เนี่ยจึงจะนำอาวุธออกมาทำให้พวกเขาเรือนลางไปจากกีบดอกไม้ คนนอกมองไม่เห็นอีกเพราะเซียนโบราณ เปิดครั้งสุดท้ายแล้วแม้จะมีคนนะมีใครเนี่ยรู้ก็ไม่เป็นไรแล้วเสื้อหาพูดมันมีเหตุผลแต่เมื่อไปถึงที่นั่นค่อยเก็บอาวุธชิ้นนี้ก็เถิด เสื้อนะชาววีเซิงเนี่ยพยักหน้า ขณะเดียวกันเขาก็จดจ้องซือหาว ชิงยี่และกระต่ายน้อยเตือนพวกเขาให้ระวังตัวเมื่อถึงที่นั่นเพราะล้วนเป็นมือดีต้องเป็นคนวิปริตโบราณปรากฏกายแน่นอน เขาตัดสวรรค์ดินแดนความตายโรคผ้าพายใบนี้ ลึกลับคนทั่วไปเข้ามาไม่ได้ มีเพียงคนน้อยนิดที่รู้จักมันผู้ที่มาถึงที่นี้ได้หากไม่ใช่ผู้สูงส่งแต่กำเนิดก็ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นคนวิปริตโบราณเอ๊ะทำไมถึงมีคนมากมายป่านนี้ชาววิเซิงตกใจไม่เป็นที่ชาวคิดคงเพราะเซียนโบราณจะเปิดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วหลายคนไม่อยากเก็บความลับรั่วไหลสิ่งมีชีวิตจึงยกขยงกันมาชิงยีบพูด นับมีเจ้าถิ่นด้วยหรือซื้อหาตกตะลึงใช่เจ้าต้องระวังระมัดระวังอย่าเป็นศัตรูกับสิ่งมีชีวิตในพื้นที่นี้เด็ดขาด ชาววิเซิงเตือนเพราะมันเป็นเจ้าถิ่นของเซียนโบราณลึกลับยิ่งนักและยิ่งใหญ่อย่างมากโดยปกติแล้วพวกเขาไม่มีทางออกจากที่พำนับหรือ ซือหาวตกใจพึ่งเข้าใกล้ที่นี่เขาก็รู้สึกถึงพลังเซียนทำให้เขาตะลึงงัน พอเขาก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นสำเร็จบำเพ็ญเพียรจนได้พลังเสียรู้สึกได้ไว้ว่ารู้สึกไวต่อพลังชีวิตแบบนี้อย่างที่สุดเขารู้สึกว่าพลัง ภายในร่างกายของตนได้รับการหล่อเลี้ยงอะไรนะซือหาวสะดุ้งเมื่อคู่นี้ทั้งที่รู้สึกถึงกลิ่นอายของรอยตามากมายและคล้ายว่าจะมีเทพหลิวอยู่ด้วย นี่มันอะไรกันเขาตกตะลึงพึงเพลิด โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ